เก็บมาเล่ามาฝากวันนี้นะครับ ข่าวดังไปทั้งประเทศอีกแล้วสำนักพุทธจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำนักพุทธจังหวัดกาฬสินธุ์ทำไมต้องว่าข่าวดังไปทั้งประเทศ เนื่องมาจากว่าสำนักพุทธของจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักพุทธศาสนานี่แหละครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ไปกล่าวหาท่านสสไปกล่าวหาประชาชน ไปกล่าวหาท่านสสก่อนอันดับแรกปลุกปั่นประชาชนให้มาลงชื่อถวายฎีกา100,000 รายชื่อ ไปกล่าวหาเขาเขาก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับสำนักพุทธข้อหาหมิ่นประมาทคราวนี้สำนักพุทธ เอาหน้าไปไว้ไหนนะครับข่าวดังไปทั้งประเทศ นะครับเพราะท่านทำงานรับลูกจากสำนักพุทธผอ.สำนักพุทธมากเกินไปท่านไม่ได้มีความคิดเป็นอิสระของท่านนี่คือสำนักพุทธของกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ ท่าน ผมกล่าวถึงท่านเนี่ยเพื่อให้ท่าน คิดพิจารณาให้ดีก่อนที่จะกล่าวหาท่านหาข้อมูลให้ชัดก่อนเห็นไหมครับว่าท่านต้องไปหาหลวงปู่ มหาบัวศรีเพื่อที่จะให้ท่านสสหรือประชาชนเนี่ยถอนแจ้งความเห็นไหมครับเมื่อถึงข่าวใดข่าวหนึ่งมา ท่านก็ต้องไปขอร้องให้กับหลวงปู่บัวศรีถอนแจ้งความลึกๆหลวงปู่บัวศรีจะบอกหรือไม่บอกผม ไม่ทราบนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ สำนักพุทธของกาฬสินธุ์ทำงามหน้าไหมล่ะครับ ก็ฝากให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับช่วยพิจารณาในการพูดของผมครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม